ช่วงนี้อากาศร้อนใจเย็นๆนะครับขับรถดีๆกันด้วยนะครับทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะไล่อากาศที่อยู่ภายในเนี้ยถ้าข้างนอก 40 องศา อยู่ด้านในที่เราจอดรถตากแดดเนี่ยครับในนั้นน่าจะไม่ต่ำกว่า 80-90 องศาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปในรถเลยไม่ได้นะครับเราต้อง รู้จักว่าจะไล่อากาศยังไงอันนี้เป็นรถแคปนะครับถ้าเป็นรถ4ประตูก็เปิด2บานเลยนี่เราเปิดประตูเข้าไปนะครับ เบื้องต้นเลยเราเปิดประตูเข้าไปมันร้อนอยู่ภายในเรายื่นมือมาสตาร์ทรถก่อนนะครับสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ เปิดแอร์ให้เบอร์สุดเลยให้อากาศเย็นเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วไปเปิดกระจกฝั่งโน้นนะครับเปิดกระจกฝั่งโน้นโอเค เปิดแล้ว ให้เปิดประตูฝั่งนี้นะครับแล้วปิดเข้าไป สัก5ครั้งอากาศจะออกเกือบหมดเลย ดูการไล่อากาศแต่ละครั้งนะครับ เห็นไหมครับนี่คือความร้อนที่อยู่ในรถเขาก็จะออกไปเลยอย่างนี้เลยครับประมาณ5ครั้งก็พอ อย่างนี้นะครับเปิดมาให้สุดดันเข้าไปค่อยๆดันเข้าไปปิดปกติเลยไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าเขาจะไล่อากาศข้างในออกไปด้านนอกแบบเร็วมาก สังเกตจาก ที่เขาปลิวนั่นคือหมายว่าแรงอัดอากาศจากด้านในเพื่อจะดันความร้อนออกไปแป๊บเดียวห้องโดยสารเราจะเย็นเลยนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเป็นรถ4ประตูก็เช่นกันนะครับเรามีไฟฟ้าซ้ายขวาอยู่แล้วนะกระจกหน้า บานหน้าบานหลังอยู่แล้วเอาลงให้หมด2บานเลยแล้วหลักการก็ง่ายๆเหมือนกันครับก็บานคนขับนี่แหละครับเปิดออกมาให้กว้างนิดนึงนะครับแล้วก็ ดันไม่ต้องแรงครับเขาจะไล่อากาศอย่างนี้ออกไปด้านนอกนะครับสัก5ครั้งพอนะครับเนี่ย ปุ๊บมันก็จะออกไปเหมือนกับที่ภาพวิดีโอที่ผมทำให้ดูว่าอากาศจะอัดออกไปอัดออกไปมันจะอัดความร้อนที่อากาศร้อนที่อยู่ในนี้ออกไปออกไปแป๊บเดียวก็ เย็นแล้วนะครับ